โอ้กระเป๋ากระเป๋าสวยยังเลยลูกถือมาดีๆสิคะลูกมา
ทำไมเอาไม่อยู่
สะพายยังไงลูกสะพายยังไงคะ สะเอาเข้าแขนที่ลูกของแขนที่ลูกอืมสะพายแขนกันใช่ไหมลูก ไหนได้กระเป๋าแล้วหนูก็ต้องขึ้นรถใช่ไหมลูก โอ้ได้กระเป๋าใบนี้ใบกระเป๋าใบสวยเลยใช่ไหมลูก พ่อขอได้ไหมคะลูก พ่อขอได้ไหมครับได้กระเป๋าแล้วหนูจะขึ้นรถไปช้อปปิ้งใช่ไหมคะ บึนบึนบึนกระเป๋าแสนสวยเอาไปคืนให้แม่สิลูกแม่จะไลฟ์สดขายนะลูกพรุ่งนี้มะรืนลูกเออพรุ่งนี้ลูก แม่จะขายพรุ่งนี้นะคะลูกขอให้แม่ขายดีๆนะลูกนะ หนูต้องช่วยแม่ไลฟ์นะครับพรุ่งนี้ลูก ไหนนั่งรถแล้วใช่ไหมคะลูกกระเป๋าเอาไว้ไหนคะ กระเป๋าใบสวยหนูจะคล้องมือเออคล้องไว้ที่มือนะ นั่นแหละลูกคล้องยังไงแล้วก็ ทำยังไงต่ออ้าวเตรียมจับ แฮนด์รถนะลูกนะ อ่าเตรียมบึ้นบึ้นพร้อมเดินทางแล้วค่ะ หนูจะไปช้อปปิ้งนะครับในกระเป๋าแม่ใส่ตังค์ให้กี่บาทอะลูก